คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 21 ตุลาคม พระเยซูทรงสภาพเป็นมนุษย์เพื่อเรา ยอห์นบทที่ 14 ข้อ 28 พวกท่านได้ยินเรากล่าวกับท่านว่า เราจะจากไปและจะกลับมาหาท่าน ถ้าพวกท่านรักเรา ท่านก็จะชื่นชมยินดีที่เราไปหาพระบิดา เพราะพระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา
การที่พระเยซูทรงย้ำชัดว่าพระองค์จะกลับไปหาพระบิดาทำให้พระองค์ถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกดูหมิ่นศาสนา แต่การที่พระองค์ตรัสว่าพระบิดาทรงยิ่งใหญ่กว่าพระเยซูก็สอดคล้องไม่ได้ขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างอื่นๆของพระองค์ก่อนหน้านั้น กุญแจสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 6-8 โดยอาจารย์เปาโลยืนยันว่า แม้พระเยซูไม่ได้ทรงคิดว่าการตั้งตนเทียบเท่ากับพระเจ้าเป็นสิ่งผิด ก็ยังทรงถ่อมพระองค์ลงและรับสภาพเป็นผู้รับใช้ โดยการทรงสภาพเป็นมนุษย์ แท้จริงแล้วพระเยซูทรงเท่าเทียมกับพระเจ้าในสภาพความเป็นพระเจ้า แต่พระองค์กลับทรงยอมต่ำต้อยกว่าพระบิดา เนื่องจากพระองค์ทรงรับสภาพเป็นมนุษย์ พระเยซูไม่ได้ทรงสูญเสียความเป็นพระเจ้าแม้ขณะที่พระองค์ทรงรับสภาพเป็นมนุษย์ แต่เพราะพระองค์ทรงสวมสภาพเนื้อหนังและยอมรับข้อจำกัดต่างๆที่ตามมาในมุมนี้ พระบิดาจึงยิ่งใหญ่กว่าพระเยซู พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าอยู่แต่เดิม แต่กลับทรงเลือกที่จะมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อที่พระองค์จะสามารถช่วยกู้เราให้รอดด้วยโลหิตแห่งการไถ่ของพระองค์เอง เมื่อพระองค์ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ ในฝ่ายวิญญาณพระองค์ยังทรงเป็นพระเจ้า 100% แต่ในฝ่ายกายภาพ พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ 100% เช่นกัน แม้พระกายของพระองค์ทรงปราศจากบาป แต่ยังต้องรับสภาพและผลทางธรรมชาติของเนื้อหนัง เช่นเดียวกับที่เราประสบอยู่ พระเยซูในกายมนุษย์จำเป็นต้องเติบโตขึ้นทางด้านสติปัญญาและร่างกาย ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 2 ข้อ 52 เมื่อครั้งที่พระเยซูทรงประสูติ พระองค์ยังไม่ทรงรับรู้หรือทำได้ทุกสิ่ง พระองค์ทรงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีพูดเดิน กิน การทำสิ่งต่างๆ เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป พระองค์ยังจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในกายเนื้อหนังแบบมนุษย์ และยอมรับสิ่งนี้ด้วยความเชื่อ ความคิดจิตใจของพระองค์ เติบโตขึ้นผ่านการตระหนักว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใด พระวิญญาณของพระองค์เป็นพยานแก่พระองค์เอง แต่ด้านความคิดจิตใจของพระองค์จำเป็นต้องรับไว้ด้วยความเชื่อ ซึ่งสิ่งนี้เป็นกระบวนการเดียวกันกับที่เราทำตอนที่เราเชื่อว่า เราเป็นใครในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ การทำความเข้าใจในสภาพความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเอง เกิดจากการที่พระองค์ทรงเรียนรู้และยอมรับโดยความเชื่อ พระเยซูทรงตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ ผ่านการเปิดเผยสำแดงและความรู้ความเข้าใจ เราจึงควรทำเช่นเดียวกัน
พระเยซูทรงถ่อมพระทัยเป็นมนุษย์ เพราะทรงรักเรา และชีวิตของพระเยซูเป็นแบบอย่างให้เรากระทำตาม
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ และดำเนินชีวิตตามวิญญาณภายในที่ถูกสร้างใหม่แล้ว และรับรู้ถึงตัวตนใหม่ของลูก ซึ่งเป็นชีวิตตามแบบพระเจ้าที่ทรงมอบให้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน